สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตนะคะ แล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ด้วยในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้า หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Desert แม่บ้านขอแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แถมไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ในการเติมด้วยนะคะ ง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เท่านั้นเองนะคะ หากสงสัยหรืองงงวยว่าต้องใช้ยังไง สามารถเติมยังไงได้บ้างนะคะ ก็สามารถทักไปหาทางร้านเพื่อสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านสามารถติดต่อได้ทั้ง ไลน์ Official หรือว่าเพจ Facebook นะคะ แล้วแต่จะสะดวกเลย ทางร้านเขาไม่กัดด้วยนะคะ หากมีคำถามใดๆ หากงงแล้วก็สามารถสอบถามไปได้เลย หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมทางร้านเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะ สำหรับแพ็คใหญ่สุดนะ เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีทุกอาชีพเลย โดยที่ เอ้ยไม่ใช่ทุกอาชีพนะ ต้องบอกว่า มีรวมอาชีพนะคะ แต่ทีนี้วันนี้ของวันนี้นะคะ มีแค่ Warrior นะคะ อย่างเดียว ซึ่งพอไม้ขุดวอเขาได้รับการปรับ ยังปรับอยู่ ปรับต่อ ปรับตลอดไปนะคะ ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นการบัฟนะคะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ท่าทางต่างๆ ค่าความรู้ความเสียหายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเหมือนจะปรับปรุงให้มันแบบ เออจะว่าว่าไงดี ต้องบอกว่านุ่มนวลคืออะไรขึ้นหรอมั้ง ก็คืออธิบายไม่ถูกนะคะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขอะไรประมาณนี้นะคะ จึงแบบเหมือนกับปรับท่าของพี่ Warrior ให้เขาสามารถต่อท่ากันได้อย่างดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ใครไปลองมาแล้วก็มาบอกกันได้เนาะ แล้วก็ ใช่ มีพี่วอ มีพี่วอเต็มไปหมดเลย <laughs> โอเค ก็จะไปเกี่ยวกับ Warrior นะคะ โดยส่วนไม่ใช่โดยส่วนใหญ่ทั้งหมด มี Warrior อย่างเดียวนะวันนี้ โอเคต่อไปนะคะ เรื่องสงครามกุหลาบจ้า สงครามกุหลาบก็มีการปรับปรุงนะคะ ยังปรับปรุงต่อปรับปรุงไปอีก ก็มีการปรับนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วสงครามจะดำเนินอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที และในช่วงนี้การจัดการกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ โดยเราได้ทำการปรับลดเวลาการต่อสู้ในช่วงสุดท้ายของผู้บัญชาการสูงสุดลง และต้องการเพิ่มให้การต่อสู้หน้าฟิลมีความรุนแรงกันยิ่งขึ้นนะคะ ได้ปรับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่กลางสนามรบมี buff ระดับต่ำลง และปรับให้สามารถรับ buff ที่มีระดับสูงขึ้นได้จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งที่เป็นสถานที่สุดท้าย คาดว่าการรับ buff ที่ปรับในครั้งนี้จะชะลอการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของสนามรบและทำให้เกิดการสู้รบที่มากขึ้นนะคะ มีการปรับบอสของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะ เอาง่ายๆก็คือเขาอยากให้ทุกคนในสนามรบตีกันมากขึ้นมากกว่าแบบวิ่งไปเก็บ buff นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบแป๊บเดียวจบอะไรประมาณนี้นะคะ ตามที่แม่บ้านเข้าใจนะ ซึ่งก็หวังว่าการปรับครั้งนี้จะทำให้ทุกคนสนใจและเข้าร่วมในสงครามกุหลาบกันเยอะๆ แล้วเพื่อความสนุกสนานกันมากขึ้น อืม จะเข้าร่วมยังไงอ่ะไม่ได้ลง node สี่ node ห้าจ้า <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ มีการเพิ่มเลือดบอสนี่นั่นแหละตามที่ จี เอ็ม เขียนสรุปไว้ให้ข้างบนรอเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ก็จะสรุปย่อเลยตามนั้นฮะ ประมาณนี้ ต่อไปปรับปรุงการมองเห็นเครื่องดนตรีวิญญาณผู้ดูแลคอกม้านะคะ มีการปรับปรุงให้มองเห็นเครื่องดนตรีวิญญาณได้ง่ายขึ้น ที่อยู่ในแต่ละสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสงครามกุหลาบอ๋ออันนี้ก็คือสงของสงครามกุหลาบนะคะ โอเค ยังอยู่สงครามกุหลาบอยู่ ต่อไปค่ะ item นะคะ มีการเพิ่ม item เครื่องเรือนใหม่นะคะ เป็นเครื่องเรือนบอสนั่นเองก็คือรูปปั้นคาจาคาและรูปปั้นคารันด้านะคะ สามารถผลิตได้โดยการใช้ผลึกหินโลหิตคาจาคาและกรงเล็บเอ่อคารันด้าซึ่งสามารถได้รับจากการกำจัด world boss สองตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเอาไปติดตั้งนะคะ อยู่ในบ้านของเราแล้วเราก็จะได้รับ buff นะคะ โอเค รูปปั้นคาจานะคะ ก็จะบวกความทนทานสูงสุด เอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าบวกพลังโจมตีบวกสิบห้า เลือดบวกหนึ่งร้อยนะคะ นานสองชั่วโมง ส่วนคารันด้านะคะ จะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดบวกสิบห้า พละกำลังสูงสุดหนึ่งร้อยนานสองชั่วโมงนะคะ ไอเทมวัตถุดิบของรูปปั้นคาจาคานะคะ กด L แล้วก็ผลิตนะคะ ก็จะใช้ผลึกหินโลหิตคาจาคาสามก้อน ทับทีมสี่เลือดห้าสิบอัน ขาวไฟหนึ่งร้อยอัน พลังของบอสควบแน่นหนึ่งอัน ร่องรอยความรุนแรงห้าร้อยอันนะคะ ส่วนของคารันด้านะคะ จะเป็นกรงเล็บคารันด้าสามอัน มรกตสีป่าไม้ห้าสิบอัน ชิ้นส่วนสายลมอดเอหนึ่งร้อยอัน แล้วก็พลังของบอสควบแน่นหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ร่องรอยแห่งความรุนแรงห้าร้อยอันจ้า ก็มันจะมีความทนทานอยู่ด้วยนะคะ เมื่อเราใช้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะหมดก็คือต้องทำขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนี้นะ เท่าที่แม่บ้านรู้ ทีนี้มันสามารถแปรสภาพเป็นเอ่อคาจาคาแฝงลมหายใจกับเหมือนเอาเป็นเหมือนอเวกอะแปลงเป็นอเวกได้นะคะ ผ่าน quest จากแมงมุมพิษสีแดงที่โอริดิธารา โดยจะทำให้การใช้งานของ buff เนี่ยได้สูงสุดถึงห้าชั่วโมงเลยนะคะ แต่ในการดำเนิน quest จะส่งมอบไปเฉพาะรูปปั้นที่ไม่มีการใช้งานค่าความทนทานแล้วนะ อ๋อ ก็คือหมดแล้วก็ให้เอาไปแลกเป็นไอ้นี่สินะ โอเค ไม่สามารถลงทะเบียนในตลาดซื้อขายได้นะคะ รูปปั้นคาจาคากับคารันดาแบบ awake กันเนาะ แม่บ้านขอเรียกแบบนี้นะคะ ง่ายๆ โอเค ต่อไปนะคะ วันนี้ที่อาณาเขตเออร์เวียนะคะ ก็มีการปรับปรุงจำนวนไอเทมของจุกจิกนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะดีขึ้นหรือมั้ง เป็นการปรับปรุงจำนวนไอเทมที่รับจากการกำจัดกีกาทอสนะคะ ที่เอ่อเนินเขากวินเฮกนะคะ ยักษ์ แล้วก็รูทูมแล้วก็ค่ายชาวนิว ก็ได้รับเยอะขึ้นเลย แล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ให้มีการปรับใช้ผลความรอดของอากิตเมื่อตีกีกาทอส คิวคาราโอเกอร์คาราเต้ชักยักษ์ตาเดียวแล้วก็ชามเพนนะคะ แล้วก็ที่เนินเขากวินนะคะของเออร์เวียนะจ๊ะก็คือมีการได้รับ buff ว่าให้ได้รับต่างหูพลังกัดกร่อนเพิ่มขึ้นจากเดิมสองเท่า แล้วก็ของเฉลยไอเทมจุกจิกก็มีการบับ buff เพิ่มด้วยนะคะที่เฮกนะคะก็มีโอกาสได้รับพลังต่างหูกัดกร่อนเพิ่มขึ้นสองเท่านะคะ ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ฮิสเทียนะคะ โคมไฟม่วงนะคะ มีโอกาสได้รับต่างหูเดโบเลกาเพิ่มขึ้นสองเท่านะคะ จริงหรือเปล่า ไหนใครไปลองหน่อยสิ <laughs> ต่อไปมาเรต้าผู้โดดเดี่ยวนะคะ เราวิญญาณของมหาสมุทรเริ่มเคลื่อนที่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเออว่าไปลองอยู่นะของเออเวียเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาโอกาสไปอีกทีนึง โอเค แล้วก็บอสกิลนะคะ มีการปรับปรุงให้บอสโคนยักษ์นะคะ สามารถต่อสู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นแม้ว่าจะได้ความเสียหายในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มรายละเอียดต่อไปนี้ในพื้นที่ล่าบางส่วนของ ยู ไอ ข้อมูลพื้นที่ล่านะคะ เพิ่มแท็กห้องลึกลับของมานีใน วิหารอาร์คมานกับฮิสเทีย ประมาณนี้ก็พาหนะแก้ไขปัญหาพาหนะที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในเรื่องจากภูมิประเทศ เมื่อเรือเมื่อขึ้นเรือแกลลี่ดัดแปลงของกิลแล้วเคลื่อนที่อัตโนมัติจากท่าเรือหมู่บ้านเอฟิเลียไปยังเกาะลียานะคะอ๋อมีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ ของเรือกิลนั่นเองเนาะ โอเคก็มีการปรับปรุง quest เงื่อนไขการสิ้นสุด quest โฮรักซิออน ยืดเส้นยืดสายของโยรุนาเกียชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ไขให้แยกแยะ preset ที่เลือกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้ก็มีการปรับปรุง ยู ไอ นะคะส่วนใหญ่เนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้ อ่านี้มีการเพิ่มปุ่มแสดงอัตราเกี่ยวกับประเภทของม้ามายาที่สามารถปรากฏขึ้นเมื่อสำเร็จ อันนี้ม้ามายาคือม้า tier เก้านั่นเองนะคะ ก็จะมีการบอกอัตราได้แล้วนะว่า เอ้ย เนี่ย ใส่ไปเท่าเนี้ยอัตัวหนาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะ อย่างที่แม่บ้านบอก อ่า ก็จะประมาณนี้ก็จะทุกคนจะได้เถียงกันน้อยลงนั่นเองอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ Daily Look ฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นกิจกรรมนั่นเอง หลังจากฤดูหนาวที่ยาวนานผ่านพ้นไปในที่สุดฤดูใบไม้ผลิก็มาถึงแล้ว ทางกำลังคิดอยู่ว่าจะใส่ชุดอะไรในใบไม้ผลินี้หรือเปล่า ให้เรามาอวดโฉมกันนะคะ โอ โอ ที ดี ก็คือย่อมาจาก Outfit of the Day นั่นเอง ก็จะมีการมอบรางวัลผู้เข้ารอบสูงสุด ยี่สิบ ท่านนะคะ กิจกรรมนี้เข้าร่วมได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือให้ mix and match นะคะ ชุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปลงเสร็จแล้วก็ให้เอาไปโพสต์นะคะ แล้วก็วงเล็บว่า โอ โอ ที ดี นะคะ ย้ำอีกที โอ โอ ที ดี นะคะ ดับเบิล โอ ที ดี นั่นเอง แล้วก็ไปลงในเว็บบอร์ดนะคะ ในหัวข้อ screenshot วิดีโอ โดยที่ผู้เข้ารอบ ยี่สิบ ท่านนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นกล่องชุดพรีเมียม แล้วก็แพ็กเกจแห่งพรโอมุนไปเลย แล้วก็จะมีคนที่จะได้ ห้า ท่านนะคะ จะได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ โอ โอ ที ดี ที่เท่ที่สุด ห้า ท่านจะได้จำหน่ายในร้านค้าโพเป็นแพ็กเกจชุดพิเศษ หมายความว่าไง เอ๊ะ อันนี้แอบงงๆนิดนึง อืม ก็คือ เอ่อ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ item ที่ท่านสวมใส่ในแต่ละส่วนด้วยนะคะ ว่าหมวกคืออะไร ชุดเกราะคืออะไร ถุงมือรองเท้าคืออะไรนะคะ จะไม่รวมอาวุธหลัก อาวุธปลุกพลัง อาวุธเสริมเนาะ อ่า โอเค ก็ถ้าแม่บ้านเข้าใจไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็คือจะมีคนเข้ารอบทั้งหมด ยี่สิบ คน โดยทุกคนก็จะได้รับแพ็กเกจ เอ่อ พอแห่งโอมูลและกล่องชุดพรีเมียมกันไปนะคะ ทีนี้เขาก็จะคัดอีกใน ยี่สิบ คนนั้นน่ะ อีก ห้า คนเป็นเหมือนรางวัลพิเศษ โดยที่จะเอาชุดที่เราอะ Mix and Match ห้า ชุดเนี้ยไปขายเป็นแพ็กเกจพิเศษนะคะ ประมาณนี้ โอเคก็ อ่ะฮะ บอกว่ามีวิธีการเข้าร่วมแบบที่สองด้วยนะคะ ก็คือสามารถแบบถ้าสมมติใครไม่มีชุดเนี่ยไม่ได้ซื้อเนาะก็สามารถเข้าไปในร้านค้าเพิร์ลนะคะ แล้วกดปุ่ม mix and match ได้เลยนะคะ แล้วพอได้ชุดที่ต้องการแล้วอ่ะก็ให้ไปกดถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ก็คือสามารถเข้าไปในร้านค้าเพิร์ล mix and match ชุดได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นชุดที่ซื้อมาหรือถ่ายข้างนอกอย่างเดียวนะคะ เออ ก็โอเคนะ ก็โอเคอยู่ เออ นี่ก็แปลกดี <laughs> ว้าว นี่ไงก็จะแบบปรากฏอยู่ในร้านค้าเพิร์ลในรูปแบบชุดพิเศษ อืม โอเค ก็อ่ะค่ะลองดูทุกคน กรรม เอ่อ สิบสี่ มีนาคมวันแห่งพายนะคะ มาอีกแล้ววันแห่งพาย <laughs> วันแห่งพายก็คือจะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสอง เอ๊ะ <laughs> เป็นทศนิยมนะคะ ที่ไม่ที่สุดที่ไม่หมดหรือก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด ก็กิจกรรมนี้ถึง สิบเก้า มีนาคมนะคะ โดยการรับพายสองอันผ่านกิจกรรมท้าทายเมื่อเชื่อมต่อในเกมนะคะ ก็จะได้รับไปอัตราความรู้ประมาณ สามจุดหนึ่ง ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมด สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะ ง่ายๆก็แจกบัฟอะไรน่ารักน่ารักเล็กน้อย กิจกรรมเริ่มบทเรียนกิวโอมุนนะคะ ก็เอ่อ มีการวิธีการเข้าสมัครร่วมอบรมนะคะ ทุกคนกิวโอมุนโดยที่รับกิจกรรมใบสมัครบทเรียนการผจญภัยโอมูลผ่านทางภารกิจท้าทายหรือว่าตัววายนั่นเองนะคะ ใช้งานกิจกรรมใบสมัครบทเรียนการผจญภัยโอมูลแล้วก็เปิด ยู ไอ สมัครการอบรม สมัครเข้าร่วมนะคะ สมัครเข้าร่วมหลังจากเลือกอบรมที่ในหน้าต่างตืดๆๆใช้งานตำราที่ได้รับมาแล้วก็เริ่มดำเนินบทเรียนหลังจากดำเนินบทเรียนเสร็จนะคะนำกิจกรรมเหรียญตาสำเร็จบทเรียนจากเจทีน่าไปรับแลกเป็นรางวัลที่ต้องการที่ เอ็น พี ซี เจทีน่าได้เลยนะคะ โอเค ง่ายๆเลยแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เมื่อเราเชื่อมต่อเกมครบ สามสิบ นาทีและ หกสิบ นาทีก็จะมียาเสน่ห์ลึกลับแจกให้ยาวิเศษของฤดูใบไม้ผลิแจกให้คัมภีร์เพิ่มอำนาจการ drop แล้วก็เฟลสแต็กสุ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ให้ทุกคนด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเรา เอ่อ ว้าว <coughs> อ่ะมาดูหน้าต่างอบรมนะคะ หน้าต่างอบรมตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะเอาใบไปแลกเป็นบทเรียนอีกทีหนึ่ง โดยที่บทเรียนก็คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ ก็คือเราเลือกก่อนว่าเราจะทำอะไรนะคะ มันก็จะมีตั้งแต่การล่ามอน การรวบรวม การตกปลา การฝึกสัตว์ทำอาหารแปรธาตุล่าสัตว์ เพาะปลูก แล้วก็บทเรียนแบบสุ่มนะคะ ซึ่งถ้าเราทำตามนี้หมดอะอย่างสมมติถ้าเลือกฝึกสัตว์นะคะ ก็จะต้องไปจับม้าป่าหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็จะบอกไว้หมดแล้วก็ทำไม่ได้ยากอะไรนะคะ ถ้าตีมอนก็ตีมอนทั้งหมดสองร้อยห้าสิบตัว แล้วเมื่อทำเสร็จเราจะได้รับเหรียญตาสำเร็จบทเรียนจากเพจที่มาสิบอัน แต่ถ้าเลือกแบบสุ่มจะได้ทั้งหมดสิบสองอันนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชัวร์แบบไม่ได้เป็นแบบทุกสายอ่ะ ก็แนะนำว่าให้เลือกแบบเลือกเลยดีกว่า จะได้แบบอย่างน้อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบเออมีหมดทุกสายเลยก็แล้วแต่กันไปนะคะ ของที่มีให้แลกนะคะ ก็คือขอไล่จากบนสุดไปก่อนนะคะ แลกได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะ ใช้สามสิบเหรียญก็คือกล่องเซตอาวุธชุดนะคะ แจกชุดอีกแล้ว แล้วก็เฟลสแต็กหนึ่งร้อยนะคะ ใช้ยี่สิบห้าเหรียญ น้องเมดหนึ่งตัวนะคะ แจกเออใช้ยี่สิบเหรียญ แล้วก็เขากล่องคัมภีร์อมูลระดับสูงสุดหนึ่งอันนะคะ ใช้ยี่สิบเหรียญ ใบเปลี่ยนทักษะพานะสามใบนะคะ ใช้สิบห้าเหรียญ ขนแห่งนก เอ้ย ขนแห่งจินตนาการ ห้าอันนะคะ ใช้สิบห้าเหรียญ แล้วก็รากโกบีหนึ่งร้อยอันใช้สิบเหรียญ ความทรงจำของช่างยี่สิบอันใช้สิบเหรียญค่ะ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่สามใช้ห้าเหรียญ แล้วก็มีสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ จะมีทั้งหมด เอ่อ เจ็ดอย่างนะคะ ก็คือมีเฟสแต็กหกสิบใช้สิบเหรียญ กล่องฝึกม้าไฟเท้าจัดเจ็ดเหรียญ ชารำเหล้าร้อนของลาร่านะคะห้าเหรียญค่ะ คัมภีร์เพิ่มตากระดอกไอเทมนะคะห้า ไอ้สี่เหรียญ เกตของกามอสห้าอันสามเหรียญค่ะ ใบสนับสนุนของจอนันโกลิน อันนี้เราถ่ายแล้วสกิลนะคะสามเหรียญ แล้วก็สามเร่งปฏิกิริยาแปรธาตุโอมูลสามอันนะคะ ใช้สองเหรียญจ้า อืม ซึ่งมีรายชื่อกล่องเซตอาวุธชุดไว้ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นชุดแรกของตัวละครนั่นแหละ หรือว่าชุดสืบทอดนะคะ ก็จะประมาณนั้น ซึ่งก็โอเคทำก็ได้จ้า ซึ่งถ้าเราไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวหนังสือบทเรียนก็หายไปอยู่ดีนะทุกคนบอกไว้ก่อน อืม เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ไปทำนะคะ แต่จริงๆเท่าที่ดูเนี่ยก็น่าจะต้องทำให้หมดหรือเปล่า เพราะว่า เอ่อ อ๋อ แต่ว่าเราได้แค่วันละหนึ่งอันเนอะ โอเค ก็คือได้แค่วันหนึ่งอันอยู่ดี ซึ่งกิจกรรมนี้ถึงสองเมษายน เลย ต้องบอกว่าแลกได้ถึงสองเมษายน แต่ว่าออนได้ถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะ โอเค ประมาณนี้อ่ะกิจกรรมถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะทุกคนอ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมแล้วก็แพทอัปเดตสำหรับวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างทุกคนมันเอาเอาของมาล่อเราอีกแล้วนะคะ ก็ต้องทำนั่นแหละ โอเคแลกก็ได้ค่ะไม่เป็นไรแลกเก็บให้หมด ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ดิฉันจะแลกก่อน <laughs> ทุกคนก็ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย